ค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับธนาคารกรุงไทยนะคะเขาทำ MOU ร่วมกันเลย แจ้งเตือนภัยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมิจฉาชีพเขาจะมาในรูปแบบไหนมาดูกันค่ะคุณผู้ชม ทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ร่วมกับท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ลงนามความร่วมมือร่วมกันเลย เพื่อเป็นการเสริมสร้างตระหนักรู้เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และการแจ้งเตือนภัยจากการหลอกลวงทางสื่อออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ มาทำความร่วมมือร่วมกันเลยในการเผยแพร่ข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัยทางอาชญากรรมเทคโนโลยี
ค่ะ
และข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงทางการเงินค่ะ
ค่ะและทั้งนี้นะคะที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะก็มีการทำเรื่องของธุรกรรมเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานนั้นครอบคลุมทุกกลุ่มทุกอาชีพ รวมกว่า 40 ล้านรายด้วยกัน และภายหลังจากการลงนามในความร่วมมือแล้วเนี่ยนะก็จะมีผลการประเมินผลงานทุก 2 ปี เพื่อที่จะพัฒนาและก็ยกระดับการทำงานร่วมกันต่อไปนะคะ